สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับรายการประเด็นเด็ดเจ็ดมหาลัย และดิฉันนางสาววรรณิสาขนานใต้ ผู้ดำเนินรายการ ค่ะ วันนี้เราไปดูกันว่าประเด็นที่ประชาชนให้ความสนใจมากที่สุด ก็คือเรื่องของการใช้รถใช้ถนนนะคะ ค่ะ เราก็จะไปเกาะติดสถานการณ์กับคุณฉลองไชยแก้วค่ะ
ตอนนี้ก็มาถึงช่วงเตือนภัยนะครับเพื่อรู้เท่าทันภัยอุบัติเหตุครับผมอยู่ที่หน้ามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับตอนนี้และด้านหลังของผมนะครับก็จะเห็นนะครับรถสัญจรไปมาบนท้องถนนนะครับอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียวครับแต่นะครับการสัญจรของรถบนท้องถนนนะครับก็ส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุผู้เสียชีวิตมากมายทุกปีนะครับปีละ สามถึงสี่ คนเลยทีเดียวครับอุบัติเหตุนะครับเกิดจากการไม่เคารพในกฎจราจรครับการไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับการขับรถย้อนสอนครับและการไม่ทำตามกฎระเบียบนะครับอย่างเคร่งครัดนั่นเองนะครับทางสถานีตำรวจอำเภอเมืองนะครับก็ได้เข้ามานะครับมีส่วนช่วยนะครับในการให้ความรู้และก็เดินรณรงค์นะครับเพื่อที่จะลดปัญหาเหล่านี้นะครับไม่ให้เกิดความสูญเสียในอนาคตต่อไปครับ วันวิสาถ่ายภาพฉลองไชยแก้วรายงาน
ค่ะเราก็ขอขอบคุณพิธีกรภาคสนามคุณฉลองไชยแก้ว และวันนี้เราก็ได้ทราบถึงสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนแล้วนะคะ ค่ะท่านใดที่มีเรื่องเด่นเรื่องดังนะคะ สามารถส่งมาให้เราชมที่รายการประเด็นเด็ดเจ็ดมหาลัยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ